สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาขุดสระ ขุดสระในไร่อ้อย พี่น้อง ขุดหน้าบ่อน้ำนะครับ เพื่อจะเอาน้ำลง เจ้าเศรษฐีมีงานมื้อนี้ งานชั่วโมงครับผม วันนี้เรามีงาน 4 ชั่วโมง 200 SK Super XM รุ่น 8 พี่น้อง รุ่น 8 รุ่น 8 ครับ เบิ่งการทำงานครับ ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย สิปีใหม่แล้วครับ พาทีมงานมาหาเฮ็ดงานพอได้เงินฉลองปีใหม่กันแน่ครับผม กัปตันภูชิต คนเก่าคนเดิม ท้ายก็เริ่มไล่แล้วล่ะพี่น้อง เอาท้ายไปขูดหินมา เป็นงานชั่วโมงไปขูดใหญ่หินพี่น้อง อยากไปหาหิน เริ่มได้หลายตักแล้วพี่น้อง กวาดเอาดินขึ้นข้างเลย ปั้นคูขอบกับเอ็ดเบิร์ม สวัสดีครับ
ตาพี่ลูก อุ้ย ฟองเยอะ
อีพ่อว่าได้เห็นเราอยู่ แต่ว่าโทรหาอาว อาวว่าเดี๋ยวจะโทรบอกเราดอกว่าซั่น เออ แล้วก็สิออกมาติ ผมก็ถ่าเราอยู่นี่ละ เหยียบเอาร่องก่อนพี่น้อง เหยียบเอาร่อง เหยียบเอาแนว ย่ำเอาแนว โอ้ดินปลูกอ้อยครับอ้อยเพิ่นงามคักอีหลีเด้อพี่น้อง ของอาวครับผมเอาแก่น ดินเพิ่นงามคักอ้อยเพิ่นข้างหลังมันเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เดี๋ยวมันก็จะปลูกใหม่พี่น้อง มันจะปลูกใหม่ มันโละครับอ้อยต่อซี่แล้ว ทั้งนี้อ้อยต่อซี่ก็ยังงามเด้อพี่น้อง อ้อยต่อซี่นี่ ไหนงองๆเลย วัด เรียกเอาเรียกเอา อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สองอย่างมันที่โพด แข็งนิ่มๆพี่น้อง ขุดสานี่เขาการเร่งพอประมาณครับ ต้องเร่งมากเร่งไหม เพราะว่าดินกับเชิงแข็งครับผม ดินงามครับดินโอ้อันได้ไปปลูกผักนี่ ยอดเลยเด้นี่ เรื่องขุดสระขุดบ่อไว้ใจได้ครับ เจ้าเศรษฐีเขา ต้องห่วง การทำงานนี่เต็มร้อยครับ เดี๋ยวนิ่มๆเลยพี่น้อง ง่ายง่ายง่าย เอาเจ้ากัปตันกัปตันกัปตันเจ้ากัปตัน เจ้าหน่อยเฮาไอ้เพิ่นสระงามๆเด้อ พูดให้เพิ่นลูกงามๆ สระ ก็4 ชั่วโมงพี่น้องมาเบิ่งกันว่าจะได้ สระหน่วยใหญ่ส่ำใดครับ เพิ่น4 ชั่วโมงมันว่าได้เท่าใดเอาเท่านั้น เจ้าเศรษฐี 4 ชั่วโมง ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น โอ้ ข้างล่างน่าจะเป็นลูกรังบ่น่ะ เสียงกดกาดกดกาดพี่น้อง ลูกรังบ่ เออ ลูกรังพี่น้อง ไม่ใช่แม่รังนะ ข้างล่างเป็นลูกรัง เต็มๆ ไปเลย อัดเต็มๆ อุ้มไปเลย ลงสักหน้าแรกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาถ่ายให้เบิ่งรูปร่างมันครับ คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเปิดครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำเลยครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งแมคโครตักดินกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ